วันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆ ให้ดู 2 ข้อนะครับที่โดนสอบถามเข้ามามาก ที่หลายๆ ท่านสอบถามกันเข้ามามากๆเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือบัญชีถูกล็อกบ้าง บัญชีถูกระงับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีที่เราเข้าแอปได้นะครับ ให้เราทำการ backup ไว้ก่อนเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามจะลบหรือจะอะไรยังไงก็ตาม ไม่ใช่อยู่ดีๆ มาเราลบแล้วลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีบางบัญชีอาจจะถูกจำกัดได้ วิธีการง่ายๆ หลังจากที่เราลงแอป แล้วเราไปสแกนหน้าอะไรกันมาแล้วก็ตามนะครับ เข้ามาในแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเข้าที่หน้านี้ก่อนครับ เข้าที่ หน้า home หน้าอะไรก็ได้ครับเมนูเนี่ยแล้วให้เรามองหาข้างบนนะครับ มองหาจุดนี้เป็นรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองเสร็จแล้วเราก็ลงมาดูตรงนี้ครับ Personal Vault ซึ่งแปลเป็นไทยก็น่าจะแปลว่า รักษาความปลอดภัยอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็จะมีคำว่า Backup เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเราต้องมา Backup เอาไว้นะครับ กดเป็น Enable ก็คือ Google Cloud นั่นเองนะครับ ทุกคนจะต้องมี Gmail ผมแนะนำนะครับ สำหรับท่านที่สมัคร World App ให้ใช้ Gmail นะครับ มันจะได้ Backup ลง Google Cloud ถ้าใครไม่ได้สมัครด้วย Gmail ก็ Enable ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ใส่ Gmail ของเราให้เรียบร้อย แล้วมันจะ Backup ลง Cloud ให้เรา Cloud ของ Gmail นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการ Backup ข้อมูลทั้งหมดของเราเอาไว้บน Cloud เวลาเราลงลบแอปไปแล้วแล้วเราลงใหม่เนี่ย เราก็จะสามารถดึงข้อมูลเก่ากลับมาใช้ได้ ถ้าใครลบไปเลยโดยที่ไม่ได้ทำการ backup ในการลงครั้งที่ 2 อาจจะทำไม่ได้นะครับ เขาจะป้องกันการที่เราจะไปลงทะเบียนซ้ำ2เพื่อกินเงินเขา2รอบนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบล็อกของเขานะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ อันนั้นก็คือ 1 ข้อในกรณีที่เราลงแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากจะทำนู่นนี่นั่นกับมัน แนะนำให้ backup เอาไว้ก่อน ส่วนที่ 2 ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยแล้วบางครั้งนะครับ ทางผมเองเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ วิธีการง่ายๆ หลายๆ คนจะกลัวการคุยกับ support นะเข้ามาในแอปเสร็จเรียบร้อยนะก็ให้มองหาตรงฟันเฟืองตรงนี้ครับ ฟันเฟืองตรงนี้เสร็จแล้วให้เราเลือกตรง support ก็คือติดต่อเจ้าหน้าที่เขานั่นเองติดต่อฝ่าย support นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบทความให้อ่านเยอะแยะเลยว่าอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่อง World App เกี่ยวกับเรื่อง World Coin เกี่ยวกับ World ID เกี่ยวกับ World Chain เราไม่อ่านกันแล้วครับมันยาว เรามาถึงเราก็จิ้มตรงนี้เลยครับตรงนี้นะ นี่ที่เป็นรูปคนและรูปทำเหมือนไมโครโฟนเนี่ยจิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปเสร็จมาเจอตรงนี้ตกใจอีก มาเจอตรงนี้ครับตกใจอีกมันเป็นภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราพิมพ์อย่างเงี้ยครับพิมพ์อย่างที่ผมพิมพ์เนี่ยพิมพ์ภาษาไทยอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาจะถามเรามาเป็นภาษาไทย เพราะตอนแรกเขาจะตอบด้วยบอทก่อน ก็พยายามเอาหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มาถึงเราก็บอกว่าคุยภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทย เดี๋ยวบอทมันจะเข้าใจแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเอง แล้วก็ถามไปจนกว่าจะเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าไม่เจอก็ ก็ให้ลองพิมพ์คำว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อเจ้าหน้าที่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกจากบอทไปเจอเจ้าหน้าที่เอง อันนี้ก็เป็นวิธีการสอบถามเข้าไปทาง support นะครับ ทางผมเองเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าบางครั้งเขาจะต้องถามข้อมูลที่มันลึกมากกว่านั้น ซึ่งทางผมเองผมไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วสอบถามเข้ามานะครับ 2 ข้อนะครับ ก่อนที่บัญชีเราจะโดนล็อกก็คือเข้ามา backup ก่อน ข้อที่ 2 มีปัญหาอะไรถาม support เลยครับ เจอภาษาอังกฤษก็ถามเป็นภาษาไทย ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ